ตอนที่ 585 ถูกจับอย่างไม่ระวังและเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน หลังจากได้ยินราคาที่สูงเสียดฟ้าของคริสตัลสีแดง 60 ล้านอันที่วินเซนต์เสนอให้เอเดรียนซึ่งในตอนแรกต้องการอวดน้ำใจของเขาต่อหน้าทุกคน รู้สึกราวกับว่าเขากลืนก้อนอิฐลงไป คอของเขาติดขัดและเขาอารมณ์ไม่ดี เอเดรียนหันไปมองวินเซนต์แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า คุณขัดจังหวะฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ดูเหมือนนะว่าคุณจะจงใจยั่วยุฉัน ดวงตาทั้ง 8 ของเขาลุกโชนด้วยความโกรธ เขาเกือบจะอยากจะรีบเร่งไปต่อสู้กับวินเซนต์ วินเซนต์เอนกายบนโซฟาและไม่สนใจความโกรธของเอเดรียน เขาพูดอย่างใจเย็น นี่คือบ้านประมูลผู้ให้ราคาสูงสุดจะได้ทุกอย่าง มีเงินก็ประมูลต่อได้ ถ้าไม่มีเงินก็นั่งเงียบๆข้างๆดูเหมือนพ่อของคุณจะเป็นคนสำคัญ คุณไม่กลัวทำให้เขาอับอายด้วยการกระโดดขึ้นลงแบบนี้เหรอ เอเดรียนกำหมัดแน่นและร่างกายของเขาก็สั่นเทา กล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกายของเขาเกร็ง แต่เขาต้องระงับความโกรธในใจเขาไม่เคยถูกทำให้อับอายเช่นนี้มาก่อนตลอดชีวิต ถ้าเขาไม่แก้แค้นวินเซนต์เขาจะปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้ ในอีกด้านหนึ่งร่างผอมบางที่ต้องการประมูลเข็มทิศดวงดาวกับวินเซนต์ยอมแพ้ทันทีหลังจากได้ยินราคาสูงถึง 60 ล้านคริสตัลสีแดงเธอลุกขึ้นยืนและถอดเสื้อคลุมออก เผยให้เห็นรูปร่างที่สูงผอมและใบหน้าสีเขียวเข้ม สิ่งที่สุภาพบุรุษคนนี้พูดก็สมเหตุสมผล ในบ้านประมูลเงินคือทุกสิ่งฉันยอมรับความพ่ายแพ้และจะไม่ประมูลเข็มทิศนี้กับคุณอีกต่อไป ตัวประหลาดสีเขียวเข้มที่เอามือไพล่หลังพูดกับวินเซนต์และเอเดรียนด้วยน้ำเสียงสงบ เธอไม่ได้แสดงท่าทีเป็นคนรับใช้หรือเอาแต่ใจอีกเลย เอเดรียนเหลือบมองเธออย่างเย็นชาแล้วถามด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า คุณเป็นเบอร์เซอร์เกอร์ไรเหรอ ฉันคิดว่าเผ่าพันธุ์ของคุณสูญพันธุ์ไปนานแล้ว ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตคนใดเลย วันนี้คุณได้แสดงท่าทีที่ไม่ธรรมดา ฉันชื่นชมคุณมากหากคุณสนใจอย่าลังเลที่จะมาหาฉันที่สมาคมพระจันทร์ ในขณะนั้นร่างหนึ่งที่สวมชุดคลุมสีดำซึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้องประมูลก็ยืนขึ้น เขาเยาะเย้ยและพูดว่า เธอคือเบอร์เซิร์กเกอร์ไรชาลอตหนึ่งในห้าผู้เคารพนับถือผู้ยิ่งใหญ่ของสมาคมผู้พเนจร สมาคมของคุณพยายามจะแย่งชิงเธอในที่สาธารณะหรือเปล่า ดวงตาของเอเดรียนมืดลงเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ และสีหน้าของเขาก็น่าเกลียดทันที แม้ว่าสมาคมผู้พเนจรจะมีสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่สมาชิกส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกลิ่นเหม็นและเน่าเปื่อยระดับต่ำ มีสมาชิกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คนนี้ 5 คนที่ทำภารกิจสำเร็จมากที่สุดและมีความภักดีต่อสมาคมมากที่สุดถูกเรียกว่า 5 ประมุขผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่มีสิทธิออกภารกิจเท่านั้น แต่ยังมีอำนาจออกคำสั่งให้กับสมาชิกของสมาคมคนใดคนหนึ่งด้วย สถานะของพวกเขาเทียบเท่ากับผู้จัดการสำนักงานใหญ่ แม้ว่าเอเดรียนจะไม่เคยพบกับผู้เคารพนับถือใดๆเลยแต่เขาได้ยินมาว่า 5 ผู้เคารพผู้ยิ่งใหญ่แห่งสมาคมผู้พเนจรล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูง กล่าวอีกนัยหนึ่งผู้ทรงเกียรติแต่ละคนมีความแข็งแกร่งเท่ากับสิ่งมีชีวิตระดับ 60 แม้ว่าพวกเขาจะสู้กันแต่เอเดรียนก็รู้ว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้ เอเดรียนที่ต้องการแก้แค้นชาลอตหลังเหตุการณ์นั้นล้มเลิกความคิดนี้ทันทีเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้มีเกียรติของสมาคมผู้พเนจรจะมาที่นี่ ฉันได้รับการไม่เคารพแค่แกล้งทำเป็นว่าฉันไม่ได้พูดสิ่งที่ฉันพูดเมื่อกี้ ชาลอตซึ่งริเริ่มที่จะเปิดเผยตัวตนของเธอยิ้มเล็กน้อย เธอไม่ได้พูดอะไรกับเอเดรียนอีก เธอหันหน้าไปมองสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เพิ่งเอ่ยชื่อของเธอแทน เธอพูดเบาๆว่า พวกเราล้วนเป็นพระผู้มีพระภาคทั้งห้า คุณไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวตนของคุณอีกต่อไปริชาร์ด เอเดรียนซึ่งกำลังจะนั่งลงก็ยืดตัวตรงอีกครั้งเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขามองดูสิ่งมีชีวิตในชุดคลุมสีดำด้วยท่าทางเตรียมพร้อม อาจกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหากมีผู้เคารพนับถือเพียงคนเดียวที่ปรากฏตัวในห้องประมูล อย่างไรก็ตามจะต้องมีเหตุผลถ้า2ใน5ผู้นับถือของสมาคมผู้พเนจรปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เอเดรียนไม่มีทางเลือกนอกจากต้องระมัดระวัง พลังของสมาคมผู้พเนจรได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ตั้งโรงแรมเป็นเป้าหมายต่อไปในการปล้น โรงแรมยังเป็นที่รู้จักในนามเมืองหลวงของผู้พเนจร จุดประสงค์ของเอเดรียนในการมาที่โรงแรมคือการรวบรวมข้อมูลก่อนสงคราม ดังนั้น เขาจึงรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากเมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเดียวกับที่เคารพนับถือทั้งสอง เอเดรียนถามอย่างระมัดระวัง ท่านทั้งสองได้ให้เกียรติพวกเราพร้อมกับการปรากฏตัวของพวกเขาในเวลาเดียวกัน ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งมีชีวิตในชุดดำอีกตัวก็ถอดเสื้อคลุมของเขาออก เผยให้เห็นใบหน้าและลำตัวที่แห้งราวกับเปลือกไม้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า โปรดวางใจเถอะคุณเอเดรียนชาลอตและฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบเพราะเราเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ปรากฏชื่อจำนวนมากแอบติดตามสมาชิกของสมาคมผู้พเนจรของเราเข้าสู่ตลาดการค้า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราสองคนจะกังวลมากเกินไป ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อเอเดรียนได้ยินสิ่งนี้เขาก็หันไปมองดูศพในห้องโถงเขาอดไม่ได้ที่จะคิดว่าคนพเนจรที่ชาลอตและริชาร์ดต้องการปกป้องต่างก็ตายภายใต้รัศมีมังกรของแรนดัลไอ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขา หลังจากตระหนักว่าเรื่องในห้องประมูลมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆเอเดรียนก็รู้ว่าเขาอยู่ต่อไปไม่ได้อีกต่อไป เขารู้ว่าเขาต้องฆ่าวินเซนต์โดยเร็วที่สุด จากนั้นจึงริเริ่มเชิญมิสเตอร์แรนดัลไอออกไปด้วยกัน เมื่อนั้นเท่านั้นจึงจะถือเป็นแผนที่จะเข้าใจผิดได้ มิฉะนั้นเมื่อสมาคมผู้พเนจรค้นพบจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาในการมาที่นี่ เอเดรียนคงไม่มีความมั่นใจที่จะหนีจากสองท่านผู้มีเกียรติ หลังจากตัดสินใจแล้วเอเดรียนก็นั่งลงอย่างเชื่อฟังและรออย่างเงียบๆให้ผู้ประมูลดำเนินการประมูลต่อ เขากลัวว่าทันทีที่เขาเปิดปากวินเซนต์จะตอบโต้และเสียเวลาอีกครั้ง เมื่อผู้ประมูลเห็นว่าเหตุการณ์สงบลงในที่สุดแล้ว เขาก็คว้าโอกาสที่จะทุบค้อนอย่างรวดเร็ว เขาพูดว่าขายแล้ว ไอเทมชิ้นนี้ซึ่งเป็นพิเศษสำหรับสตาร์เรสได้ถูกขายให้กับแขกผู้มีเกียรติรายนี้แล้วในราคา 60 ล้านคริสตัลสีแดง ฉันขอถามคุณได้ไหมว่าคุณต้องการใครสักคนมาส่งเข็มทิศให้คุณหรือคุณอยากจะมารับด้วยตัวเอง วินเซนต์เห็นว่าผู้ประมูลตัวสั่นด้วยความกลัวในขณะนั้น เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าลืมมันซะ พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องลำบากหรอกฉันจะขึ้นไปหยิบมันเอง วินเซนต์ลุกขึ้นและเดินขึ้นไปที่เวทีประมูล เขาใส่เข็มทิศดวงดาวเข้าไปในวงแหวนเก็บของแล้วยิ้มอย่างมีความสุข นับตั้งแต่วินาทีที่ผู้ประมูลแนะนำเข็มทิศดวงดาววินเซนต์ก็มองโลกในแง่ดีอย่างมากเกี่ยวกับอุปกรณ์นี้ เพราะเขารู้ว่าเขาต้องการคำแนะนำจากเข็มทิศดวงดาวเพื่อสำรวจซากปรักหักพังที่เขาวางแผนจะไปเยือน ในเวลาเดียวกันในฐานะปรมาจารย์อาเรมือใหม่วินเซนต์ยังหวังที่จะสร้างอาเรให้สมบูรณ์แบบด้วยการนำทางของเข็มทิศดวงดาว ปัง ขณะที่วินเซนต์กำลังมีความสุขหน้าต่างเลานอ VIP ชั้นบนก็พังทลายลงทันทีเคิร์ตยื่นหัวออกมาแล้วตะโกนว่านายวินเซนต์ระวัง วินเซนต์หันศีรษะโดยไม่รู้ตัวและเห็นเงาสีดำปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา คือเอเดรียนที่รอช่วงเวลานี้มานานแล้ว มือขวาของเขากลายเป็นกรงเล็บแหลมคม และเขาแทงมันไปที่หัวใจของวินเซนต์ บทที่ 586 คนคนหนึ่งที่มีปัญหาแหล่งสนับสนุนมากมาย สถานการณ์ในขั้นตอนการประมูลเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สถานการณ์ปัจจุบันเกินความคาดหมายของทุกคน แม้ว่าวินเซนต์จะคอยระวังตัวอยู่เสมอแต่เขาก็ไม่รู้ถึงลักษณะและเอกลักษณ์ของความสามารถของโกสบัคเรสจึงทำให้เกิดการตัดสินที่ผิดเกี่ยวกับอันตราย ความเร็วการโจมตีอันกล้าหาญของเอเดรียนนั้นเกินความคาดหมายของวินเซนต์ คีมที่แหลมคมเหมือนหอกของเขาแทงทะลุหน้าอกของวินเซนต์ทันที ในเวลาเดียวกันยามบนชั้น3ก็รีบเข้าไปในห้องทันทีหลังจากได้ยินความวุ่นวายในห้องรับรอง VIP พวกเขาล้อมเคิร์ตและไม่ให้โอกาสเขาสนับสนุนวินเซนต์ เอเดรียนซึ่งอยู่กลางอากาศใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการโจมตีให้เสร็จสิ้น อย่างไรก็ตามเขาไม่ลืมที่จะบิดคีมของเขาเขาต้องการที่จะบดขยี้หัวใจของวินเซนต์ให้สิ้นซากและปล่อยให้เขาไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอด ในที่สุดเอเดรียนก็เผยรอยยิ้มที่เย็นชาและพยาบาท ความสุขที่เขารู้สึกได้หลังจากประสบความสำเร็จในการลอบโจมตีนั้นช่างยอดเยี่ยมมากเมื่อพิจารณาจากความใจแคบของเขา วินเซนต์ซึ่งไม่มีทางรับมือกับการโจมตีของเอเดรียนได้จึงทำการเคลื่อนไหวที่บ้าคลั่งอย่างไม่มีใครเทียบได้ เขายืนขึ้นอย่างมั่นคงพองหน้าอกและรับการโจมตีของเอเดรียนอย่างไม่เกรงกลัว ในเวลาเดียวกันเขาก็จับไข่มังกรไว้ในอุ้งมืออย่างแน่นหนา โดยไม่ให้ใครมีโอกาสคว้ามันไว้ เอเดรียนเห็นว่าวินเซนต์ยอมตายเพื่อปกป้องไข่มังกร เขายิ้มอย่างเหยียดหยามตอบเขาเปลี่ยนมือซ้ายเป็นกรงเล็บและคว้าไข่มังกรในมือของวินเซนต์โดยตรง ทันใดนั้นมีเงาแอลวบหนึ่งผ่านไปและริชาร์ดก็ปรากฏตัวต่อหน้าวินเซนต์ เขายกมือทั้งสองขึ้นและกิ่งก้านที่เหมือนเถาวัลย์จำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วจากแขนของเขา แอลพันกันแขนของเขากลายเป็นโล่ไม้ปกป้องทั้งวินเซนต์และไข่มังกร ปัง คีมอันแหลมคมของเอเดรียนฟาดไปที่โล่ไม้ แต่พวกเขาไม่สามารถเจาะเถาวัลย์ธรรมดาธรรมดาได้แต่เขารู้สึกราวกับว่าคีมของเขาจมลงในหล่ม เขาไม่มีความแข็งแกร่งอีกต่อไป คำสั่งกดวิญญาณไม้ควบแน่น ริชาร์ดกล่าว เถาวัลย์งอกขึ้นมาบนโล่ไม้อีกครั้ง พวกเขาพันรอบคีมของเอเดรียนอย่างรวดเร็วและควบคุมหนึ่งในนั้นอย่างแน่นหนา ไอ้สารเลววันนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้ เอเดรียนคำรามด้วยความโกรธหลังจากสูญเสียการควบคุมแขนซ้ายของเขา เขาพร้อมที่จะฉีกวินเซนต์ออกเป็นสองท่อนทันที อย่างไรก็ตามสายลมพัดเข้าสู่เวทีการประมูลและร่างของชาลอตก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังวินเซนต์ทันทีอย่างไร้เสียง เธอยกมือขึ้นแล้วจับคีมที่เจาะหลังของวินเซนต์เบาๆ เอเดรียนรู้สึกราวกับว่ามือขวาของเขาถูกภูเขากดลงไป เขาไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว พวกคุณกลับคำพูดของคุณเมื่อกี้คุณบอกว่าเรื่องของวันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณ แต่สุดท้ายแล้ว เอเดรียนกำลังจะถามชาลอตและริชาร์ดด้วยความโกรธ เมื่อทันใดนั้นเขาก็เห็นวินเซนต์สวมตราสมาคมพเนจรบนหน้าอกของเขา มันเป็นสัญลักษณ์ของสมาคมคนพเนจร สมควรแล้วที่ผู้อาวุโสทั้งสองจะเข้ามาช่วย เอเดรียนไม่คิดว่าภูมิหลังของวินเซนต์จะลึกซึ้งขนาดนี้ ดูเหมือนว่าถ้าเขายังคงโจมตีต่อไป เขาจะถูกตามล่าโดยสมาคมผู้พเนจร เขาทำได้เพียงหยุดและออกจากโรงแรมอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในขณะนั้นออร่าเย็นแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเอเดรียนในทันที มีคนเจาะทะลุกระดองหนาบนหลังของเขาอย่างไร้ความปราณี คว้าหัวใจของเขาและหักกระดองบนหน้าอกของเขาให้แตกเป็นชิ้นๆ จากนั้นสิ่งมีชีวิตก็ยกหัวใจขึ้นต่อหน้าเอเดรียน นี่เป็นครั้งแรกที่เอเดรียนได้เห็นหัวใจของเขา ใบหน้าของเขาไม่มีอาการตกใจแม้แต่น้อย เขาเพียงแต่ถอนหายใจอย่างไม่เต็มใจ ทำไมล่ะ ทำไมคนคนนี้ถึงได้รับความคุ้มครองจากคุณแม้ว่าจะขโมยไข่มังกรไปแล้วก็ตาม สิ่งมีชีวิตที่โจมตีเอเดรียนคือแรนดัลไอ แรนดัลไอไม่สนใจที่จะอธิบายอะไรให้เอเดรียนฟัง เขาเพียงแต่พูดอย่างเฉยเมยว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครก็ตามที่กล้าทำร้ายเขาจะต้องกลายเป็นศัตรูของเผ่าพันธุ์มังกร ทันทีที่เขาพูดจบแรนดัลไอก็บดขยี้หัวใจของเอเดรียนโดยตรง ในเวลาเดียวกันจู่ๆพลังงานก็ระเบิดออกมาจากแขนขวาของเขา ส่งผลให้แขนขาของเอเดรียนแตกเป็นเสี่ยงๆวินเซนต์ที่ยังมีคีมอยู่ที่หน้าอกอยู่ครึ่งหนึ่ง ไม่คิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตมากมายขนาดนี้รีบเข้ามาปกป้องเขาทันทีที่เขาถูกซุ่มโจมตี เขาอดไม่ได้ที่จะกระพริบตาด้วยความประหลาดใจ ในเวลาเดียวกันเขาก็ปล่อยมือซ้ายที่ถือด้ามมีดอย่างเงียบๆ หากไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของสิ่งมีชีวิตทั้งสามนี้วินเซนต์คงชักมีดออกมาสับเอเดรียนเป็นชิ้นๆอย่างไรก็ตามเนื่องจากทุกคนมีเจตนาดีวินเซนต์จึงเต็มใจที่จะยอมรับความโปรดปรานนี้โดยธรรมชาติดูเหมือนจะเป็นข้อดีที่ได้ผูกมิตรกับผู้เชี่ยวชาญที่มีภูมิหลังต่างกัน แรนดัลไอมองไปที่วินเซนต์แล้วยื่นการ์ดให้เขา เขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา นี่คือที่อยู่ของฉันหลังจากจัดการเรื่องที่นี่เสร็จแล้ว มาหาฉันสิ นอกจากนี้บอกฮานด้วยว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณในวันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของฉัน ลูกของฉันสามารถถูกวางไว้ในมือของคุณได้ชั่วคราว แต่มันไม่สามารถใช้เป็นหลักประกันให้กับใครได้เลย เมื่อเป็นเช่นนั้นแรนดัลไอก็หันหลังกลับและเดินลงไปที่เวทีประมูล วินเซนต์รีบยกมือซ้ายขึ้นเพื่อรับการ์ดที่แรนดัลไอมอบให้ เขาเก็บมันไว้ในกระเป๋าของเขาจากนั้นเขาก็มองดูร่างทั้งสองที่อยู่ข้างๆเขายิ้มแล้วพูดว่าขอบคุณทั้งคู่ที่มาช่วยฉันในวันนี้ ไม่อย่างนั้นฉันคงตายเพราะวิธีการอันน่ารังเกียจของเอเดรียน ชาลอตและริชาร์ดไม่ตอบสนองต่อคำขอบคุณของวินเซนต์ แต่พวกเขายืนอยู่ตรงหน้าวินเซนต์และมองดูกล้ามบนหน้าอกของวินเซนต์ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ชาลอตเตือนเขาด้วยสีหน้าประหม่า อย่าเพิ่งพูดไม่อย่างนั้นจะทำให้อาการบาดเจ็บของคุณรุนแรงขึ้น เราจะคิดหาวิธีที่จะช่วยคุณรักษา จากนั้นเธอก็สบตากับริชาร์ดทั้งสองพยักหน้าพร้อมกัน ก่อนที่วินเซนต์จะทันได้โต้ตอบ ชาลอตก็ยกมือขึ้นทันทีและดึงคีมที่อยู่บนหน้าอกของวินเซนต์ออกมา ริชาร์ดเปลี่ยนมือทั้งสองข้างของเขาให้เป็นเดือยไม้เรียวแหลมสองอันแล้วแทงเข้าที่หน้าอกของวินเซนต์ ฉันได้ช่วยเขาหยุดเลือดชั่วคราวแล้ว ตอนนี้เราต้องรักษาบาดแผลทันที ไม่เช่นนั้นเขาจะทนอยู่ได้ไม่นาน ริชาร์ดกล่าว จากนั้นเขาก็ดึงเสื้อผ้าของวินเซนต์ออกจากกันแล้วมองที่หน้าอกของเขา ฮะ นี้ ชาลอตและริชาร์ดมองไปที่หน้าอกของวินเซนต์และตกอยู่ในอาการมึนงงทันที พวกเขาเห็นว่าหน้าอกของวินเซนต์สะอาดและไม่มีเลือดแม้แต่น้อย เสื้อผ้าของเขามีเพียงรูเท่านั้น มหาอำนาจทั้งสองแห่งสมาคมพเนจรเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน พวกเขามองวินเซนต์ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจ พวกเขาไม่สามารถฟื้นตัวจากอาการช็อกได้เป็นเวลานาน แม้ว่าพวกเขาจะมีประสบการณ์และมีความรู้ แต่พวกเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หลังจากถูกแทงที่หัวใจ จากนี้จะเห็นได้ว่าวินเซนต์แข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้ สิ่งที่น่าหัวเราะยิ่งกว่านั้นคือพวกเขากังวลเกี่ยวกับชีวิตและความตายของเขาก่อนหน้านี้ ตอนที่ 587 ดึงและดึงขนแกะออกจากแกะซ้ำแล้วซ้ำอีก ชาลอตและริชาร์ดช่วยวินเซนต์จัดเสื้อผ้าของเขาอย่างเงียบๆและมองหน้ากันอย่างช่วยไม่ได้ ริชาร์ดถอนหายใจอย่างไม่แสดงออก ดูเหมือนว่าเราไม่ได้กังวลอะไรเลย เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะไม่ตายแม้ว่าหัวใจของเขาจะถูกแทง ชาลอตพยักหน้าเธอพูดกับวินเซนต์ด้วยความสนใจอย่างมากกว่า ฉันอยู่ในสมาคมคนพเนจรมาหลายปีแล้ว แต่ฉันไม่เคยเห็นใครน่าสนใจเท่าคุณเลย หากมีโอกาสในอนาคตเราต้องร่วมมือกัน ฉันอยากรู้ความสามารถของคุณมาก วินเซนต์รู้สึกเขินอายมากเขาต้องการปฏิบัติต่อชาลอตและริชาร์ดในฐานะผู้ช่วยชีวิตของเขา และทำความรู้จักกับพวกเขาให้ดีขึ้น แต่เขาไม่คิดว่าพวกเขาจะใส่ใจเขามากนัก พวกเขาถึงกับฉีกเสื้อผ้าของเขาเพื่อตรวจสอบบาดแผล ซึ่งเผยให้เห็นอาการบาดเจ็บถาวรที่เขาได้รับระหว่างการต่อสู้กับกาเจโร อย่างไรก็ตามเมื่อสิ่งต่างๆมาถึงจุดนี้วินเซนต์ก็รู้สึกประทับใจกับความตรงไปตรงมาของชาลอตและริชาร์ดดังนั้นเขาจึงตอบตามความจริงว่า บอกตามตรงว่าก่อนหน้านี้ฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ฉันทำได้เพียงใช้วิธีพิเศษเพื่อระงับการบาดเจ็บบนร่างกายของฉันเท่านั้น ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถใช้กำลังเต็มที่ได้ แม้ว่าเราจะร่วมมือกันได้แต่คุณก็ไม่สามารถมองเห็นความสามารถของฉันได้เต็มที่ แม้ว่าหลายคนจะสนใจในความสามารถของฉัน แต่ฉันไม่เคยพบใครที่ตรงไปตรงมาเท่าคุณสองคนเลย ดังนั้นฉันยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับคุณสองคน ในอนาคตเราก็สามารถดูแลกันแอละกันได้ ชาลอตและริชาร์ดพยักหน้าพร้อมกันและเห็นด้วยกับคำแนะนำของวินเซนต์โดยไม่ลังเล ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ในปัจจุบันค่อนข้างพิเศษ แม้แต่เราสองคนก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าเราสามารถช่วยคุณแก้ปัญหาได้ อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการมันเราสามารถส่งคุณกลับไปที่สมาคมผู้พเนจรได้ ชาลอตกล่าว เธอหันไปมองไข่มังกรในมือของวินเซนต์พร้อมๆกันเธอหมายถึงคำเชิญของแรนดัลไอถึงวินเซนต์โดยธรรมชาติ การรบกวนไข่มังกรในปัจจุบันเป็นที่รู้จักของทุกคนที่โรงเตี๊ยม ไม่มีใครกล้าสร้างศัตรูให้กับเผ่าพันธุ์มังกร อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าวินเซนต์จะยั่วยุแรนดัลไอ ดังนั้นผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับโชคของวินเซนต์ วินเซนต์ส่ายหัวอย่างไม่แยแสและพูดว่า คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของแรนดัลไอ ไข่มังกรยังอยู่ในมือฉัน ฉันไม่กลัวว่าแรนดัลไอจะทำอะไรฉัน แค่ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักแอบมองฉันอยู่ ฉันหวังว่าคุณจะสามารถช่วยฉันจัดการปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้ ชาลอตและริชาร์ดหันหน้าพร้อมกันทันทีเพื่อมองดูชายชุดดำสองสามคนที่นั่งเงียบๆอยู่ที่มุมห้องประมูล หลังจากที่วินเซนต์ปรากฏตัวการโจมตีอย่างกระทันหันของเอเดรียน และการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของแรนดัลไอ ทุกคนก็รู้ดีว่าการประมูลครั้งนี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อีกต่อไป เห็นได้ชัดว่าผู้ที่ไม่ได้ริเริ่มที่จะออกไปในเวลานี้ไม่ได้มาที่นี่เพื่อการประมูล พวกเขาต้องอยู่ที่นี่เพื่อวินเซนต์และไข่มังกรในมือของเขา ชาลอตเดินลงจากเวทีประมูลทันทีและยืนอยู่ที่ทางเดิน เธอพับแขนเสื้อขึ้นเบาๆเผยให้เห็นแขนสีเขียวเข้มทั้งสองข้างของเธอ เธอยิ้มและพูดว่า วันนี้ฉันจะไม่ติดตามตัวตนของคุณ และฉันไม่อยากรู้ว่าคุณมาที่นี่ทำไม แต่ก่อนที่คุณจะได้รับอนุญาตจากฉัน ฉันหวังว่าคุณจะไม่ลุกออกจากที่นั่ง ไม่เช่นนั้นคุณจะกลายเป็นศัตรูกับสมาคมผู้พเนจร คุณจะต้องรับผลที่ตามมา ร่างสองสามตัวในห้องประมูลยังคงเงียบ และไม่มีใครกล้ายืนขึ้น จากนั้นริชาร์ดก็ตบไหล่ของวินเซนต์แล้วพูดกับเขาว่า ตอนนี้คุณออกไปเมื่อไรก็ได้ฉันขอให้คุณโชคดี วินเซนต์กำหมัดและโค้งคำนับเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณในวันนี้ หากมีโอกาสในอนาคตฉันจะขอบคุณอย่างแน่นอน หลังจากกล่าวคำอำลากับชาลอตและริชาร์ดแล้ววินเซนต์ก็ไม่ได้ออกจากการประมูลทันทีเขาหันหลังกลับและเดินกลับหลังเวทีแทน ฮันซ่อนตัวอยู่ในเลานอหลังเวทีในขณะนั้น เขานั่งอยู่บนโซฟาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหงุดหงิดและเสียใจ บิดตัวราวกับว่าเขากำลังนั่งอยู่บนเข็มหมุดและเข็ม วินเซนต์มาถึงห้องนั่งเล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เมื่อเขาเห็นฮันเขาก็เดินเข้าไปทันทีและพูดว่า ฉันไม่คาดว่าจะรบกวนการประมูลของคุณในวันนี้ ฉันแค่หวังว่ามันจะไม่ทำให้การแข่งขันสตาร์เรสสูญเสียไปมากกว่านี้ ฮันเงยหน้าขึ้นแล้วมองดูวินเซนต์ด้วยความโกรธอันร้อนแรง เขากัดฟันแล้วพูดว่า คุณยังกล้าที่จะมาหาฉันอีกเหรอ คุณเป็นคนวางแผนฉากวันนี้ทั้งหมด คุณใช้ประโยชน์จากสตาร์เรสของฉันแย่งชิงสมบัติของเราและทำให้เอเดรียนต้องตายในดินแดนของสตาร์เรสของเราฉันจะชำระคะแนนกับคุณไม่ช้าก็เร็ว วินเซนต์นั่งข้างแฮนด้วยสีหน้าไร้เดียงสาขณะที่เขาเล่นกับไข่มังกร เขายิ้มและพูดว่า คุณไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้คุณเป็นคนเชิญฉันให้เข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ คุณคือคนที่ขอให้ฉันใช้ไข่มังกรเป็นหลักประกันโควต้าไม่จำกัด แม้ว่าแรนดัลไอจะรู้ตอนนี้แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดของฉันที่นี่จะเป็นของเขาเอง จะไม่มีการสูญเสียใดๆสำหรับคุณส่วนเอเดรียนที่กำลังจะตายที่นี่ มันไม่คุ้มที่จะพูดถึงเลยฉันคิดว่าไม่ว่าจะเป็น Moon Association หรือ Ghost Buck Race พวกมันล้วนไม่มีนัยสำคัญในสายตาของ Star Race เมื่อฮันได้ยินดังนั้นเขาก็หายใจเข้าลึกๆทันทีเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดในใจ เขาตอบด้วยสีหน้าน่าเกลียด Ghost Buck Race และ Moon Association ไม่อยู่ในสายตาของ Star Race แต่ถ้าพวกเขาจงใจก่อปัญหาแล้วฉันจะจัดการกับพวกเขาอย่างไร เมื่อวินเซนต์ได้ยินสิ่งนี้เขาก็ยกมือซ้ายขึ้นแล้ววางลงบนไหล่ของฮัน เขายิ้มและพูดว่าทำไมฉันไม่ให้ความคิดแก่คุณล่ะ หากคุณรู้สึกว่ามันไม่ช่วยคุณก็ทำเป็นว่าฉันไม่ได้พูดอะไรเลย คุณสามารถแก้แค้นฉันได้ตามที่คุณต้องการในอนาคต แต่ถ้าคุณคิดว่าความคิดของฉันสามารถช่วยคุณแก้ไขปัญหาปัจจุบันได้ ก็อย่าลืมความแค้นใจก่อนหน้านี้และให้ฉันช่วยเพื่อนของฉันชั้นบน แน่นอนหากคุณต้องการขอบคุณฉันคุณสามารถมอบสินค้าประมูลที่คุณไม่มีเวลาประมูลให้ฉันได้ ลองคิดดูสิในขณะที่เรากำลังเตรียมการสำหรับความร่วมมือครั้งต่อไป ฮันถอนหายใจเป็นการประนีประนอม ลุยเลย เขาคิดไม่ออกว่าจะช่วยตัวเองได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงลองดูและดูว่าวินเซนต์คิดไอเดียแย่ๆอะไรบ้าง วินเซนต์ยิ้มเล็กน้อยและพูดเบาๆ จริงๆ แล้วเหตุผลที่เอเดรียนสามารถปรากฏตัวที่นี่ในวันนี้ก็ชัดเจน สมาคมพระจันทร์ไม่สามารถต้านทานการล่อลวงให้บุกรุกโรงแรมได้ คุณสามารถใช้โอกาสนี้ส่งข่าวการตายของเอเดรียนไปยัง Moon Association และผลักดันความรับผิดชอบทั้งหมดมาที่ฉัน ด้วยวิธีนี้คุณสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณต่อ Moon Association และช่วยให้พวกเขาค้นหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลในการบุกรุกโรงแรม เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะไม่สามารถขอบคุณคุณได้ทันเวลา แล้วพวกเขาจะแก้แค้นคุณได้อย่างไร ฮันถามวินเซนต์ด้วยสีหน้าตกใจ คุณอยากให้ฉันทรยศโรงแรมเหรอ วินเซนต์ยิ้มอย่างลึกลับ เขาถอนหายใจแล้วพูดว่า ฉันแค่อยากจะดูว่ากฎเหล็กทั้งสามนั้นแข็งแกร่งพอที่จะผูกมัดได้หรือไม่ ตอนที่ 588 การเกษียณอายุที่ประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับจากเผ่าพันธุ์มังกร ไม่ไม่ไม่ ถ้าฉันทำตามที่คุณพูดฉันจะถูกทั้งโรงแรมปฏิเสธในเวลานั้นสตาร์เรสจะถูกไล่ออกจากโรงแรมด้วยฉันไม่สามารถรับผลที่ตามมาเช่นนี้ได้ ฮันส่ายหัวราวกับกลองสั่นและรีบปฏิเสธคำแนะนำของวินเซนต์ วินเซนต์พูดอย่างอดทน คุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปกฎเหล็ก3ข้อไม่ได้ห้ามไม่ให้คุณแจ้งสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต นอกจากนี้ในฐานะนักธุรกิจมีเหตุผลสำหรับคุณที่จะเริ่มผลักดันความรับผิดชอบไปยังบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ยิ่งกว่านั้นฉันเป็นคนบอกความคิดนี้แก่คุณดังนั้นคุณจึงไม่ทรยศใครสตาร์เรส ยังคงทำธุรกิจในโรงแรมต่อไปได้ หลังจากฟังการวิเคราะห์โดยละเอียดของวินเซนต์แล้วในที่สุดแฮนก็ตกอยู่ในความเงียบ หลังจากใคร่ครวญอยู่พักใหญ่ฮันก็ยกมือขวาขึ้นแล้วหยิบวัตถุที่แกะสลักจากแร่หายากออกมาจากแหวนกักเก็บของเขา มันดูเหมือนถังไวน์ขนาดใหญ่ นี่คือความพิเศษของเผ่าพันธุ์วากอตไวน์วากอต เนื่องจากเผ่าพันธุ์วากอตได้ถูกกำจัดออกไปหมดแล้วและสูตรในการทำไวน์วากอตได้สูญหายไปอย่างสิ้นเชิงการทำงานของไวน์วากอตขวดนี้จึงไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด สิ่งเดียวที่ยืนยันได้ก็คือส่วนผสมหลักของไวน์วากอตคือเลือดของทันเดอร์ไจแอนท์ตอนนี้มันเป็นของคุณแล้ว ฮันแนะนำขวดไวน์ต่อหน้าเขาด้วยสีหน้าหดหู่ หลังจากพูดจบเขาก็ลุกขึ้นและเดินออกจากเลานอ เขาไม่สนใจจะมองวินเซนต์อีกเลย วินเซนต์ไม่ได้สนใจเขาเก็บไวน์วากอตทิ้งอย่างมีความสุขลุกขึ้นและเดินขึ้นบันไดไปยังชั้น3ยามบนชั้น3ทั้งหมดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงเคิร์ตที่ยืนอยู่หน้าประตูห้อง มองหาที่อยู่ของวินเซนต์อย่างใจจดใจจ่อ ในไม่ช้าเขาก็เห็นวินเซนต์เดินมาหาเขา เคิร์ตเดินไปข้างหน้าแล้วถามว่า นายวินเซนต์คุณโอเคไหม วินเซนต์ส่ายหัวหยิบการ์ดออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า อย่ากังวลฉันสบายดี ตอนนี้เราควรออกจากที่นี่แล้วไปที่บ้านของแรนดัลไอเพื่อพบเขา เคิร์ตอดไม่ได้ที่จะถามอย่างประหม่า จากการสังเกตของฉันแรนดัลไอมีความแข็งแกร่งอย่างน้อยเท่ากับสิ่งมีชีวิตระดับ 80 ถ้าเราสองคนไปที่นั่นโดยไม่ได้ตั้งใจมันจะอันตรายเกินไป ดังนั้นเราควรเตรียมการล่วงหน้าบ้างไหม วินเซนต์ยิ้มและโบกไข่มังกรในมือของเขา เขาตอบอย่างมั่นใจว่า อย่ากังวลตอนนี้เราสองคนเป็นแขกคนสำคัญในสายตาของแรนดัลไอแล้ว เขาจะไม่ทำร้ายเราอย่างแน่นอน เคิร์ตทำได้เพียงเกาหัวด้วยความสับสน เขาเดินตามวินเซนต์ออกจากบ้านประมูลและพวกเขาก็ตรงไปยังที่อยู่ที่ระบุไว้บนบัตร จู่ๆวินเซนต์และเคิร์ตก็รู้สึกว่าถนนรอบๆนั้นคุ้นเคยมากเมื่อพวกเขาเข้าใกล้บ้านของแรนดัลไอ หลังจากสังเกตอาคารรอบๆอย่างระมัดระวังพวกเขาพบว่าพวกเขากลับมายังสถานที่เดิมเมื่อมาถึงโรงเตี๊ยมครั้งแรก นอกจากนี้ยังเป็นถนนที่ได้รับการปกป้องโดยสมาคมอุกกาบาต เคิร์ตถอนหายใจอย่างไม่คาดคิด ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเผ่าพันธุ์ซับดราก้อนที่ต้องการเลียนแบบเผ่าพันธุ์มังกรนั้นอาศัยอยู่บนถนนเส้นเดียวกับมังกรจริงๆที่ตลกก็คือพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย วินเซนต์คิดอยู่ครู่หนึ่งยิ้มแล้วพูดว่า จริง ๆ แล้วถ้าคุณคิดดีๆมันก็สมเหตุสมผลแล้ว วิลสันสามารถเคลื่อนย้ายเรามาที่นี่ได้เพราะว่าเผ่าพันธุ์มังกรต้องให้พิกัดของโรงแรมแก่เขา ตอนนี้ดูเหมือนว่ามังกรคือแรนดัลไอ นอกจากนี้เนื่องจากนิสัยขี้เกียจของเผ่าพันธุ์มังกร พิกัดที่แรนดัลไอสามารถให้ได้จึงต้องอยู่ตรงประตูบ้านของเขาเอง แค่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่แรก เคิร์ตพยักหน้าเห็นด้วยจากนั้นเขาก็ถามว่าแล้วบ้านของแรนดัลอยู่ที่ไหนกันแน่ วินเซนต์อ่านคำบนการ์ดอย่างระมัดระวัง ในไม่ช้าเขาก็ยกมือชี้ไปที่ตึกที่สูงที่สุดบนถนน แรนดัลไออาศัยอยู่ในอาคารนั้น มีคำพูดเก่าๆเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้อ่อนแอจะซ่อนตัวอยู่ในป่าและผู้มีอำนาจจะซ่อนตัวอยู่ในเมือง แรนดัลไออาศัยอยู่ในถนนที่พลุกพล่านและมีชื่อเสียงสูง แม้ว่าเขาจะมีรูปร่างหน้าตาที่ผิดปกติ แต่สิ่งมีชีวิตจำนวนมากก็ยังไม่สังเกตเห็นตัวตนของเขา เขาเป็นมังกรที่ฉลาดจริงๆ วินเซนต์พาเคิร์ตไปข้างหน้าและเคาะประตู ขณะที่ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ คนรับใช้ก็ปรากฏตัวต่อหน้าวินเซนต์ เขาไม่ได้พูดอะไรเขาคำนับวินเซนต์เพียงเล็กน้อย แล้วหันหลังกลับแล้วเดินเข้าไปข้างใน วินเซนต์เดินตามหลังคนรับใช้ด้วยสีหน้าสงสัย เขาเข้าไปในบ้านที่มีลักษณะคล้ายปราสาท ที่อยู่อาศัยของแรนดัลไอหรูหรากว่าเมื่อเปรียบเทียบกับบ้านของวิลสัน ในขณะที่ยังคงรักษาความหรูหราเขาไม่ลืมที่จะแสวงหาความสะดวกสบาย มันทำให้คนอื่นปรารถนาที่จะอยู่ในสถานที่เช่นนั้น วินเซนต์ถูกคนรับใช้พาไปที่ห้องชั้นบนสุด ในขณะนั้นแรนดัลไอได้เปลี่ยนชุดใส่อยู่บ้านสบายๆ เขานั่งตัวตรงในห้องและมองที่วินเซนต์อย่างไม่แสดงออก นาย แรนดัลเราเจอกันอีกแล้ว ฉันสงสัยว่าคุณริเริ่มที่จะเชิญฉันมาที่นี่เพื่อแสดงความขอบคุณหรือไม่ หรือมีอะไรอยากจะถามฉัน วินเซนต์ถามด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แรนดัลไอหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่า บอกฉันหน่อยสิเหตุใดฉันจึงต้องแสดงความขอบคุณต่อคุณด้วย วินเซนต์ยกไข่มังกรในมือของเขาขึ้นมา เขายิ้มและกล่าวว่า เพราะไข่มังกรของมังกรน้ำแข็งต้องการความร้อนเพียงพอที่จะฟักออกมา แต่มังกรน้ำแข็งนั้นมีอุณหภูมิต่ำมากเท่านั้น และไม่สามารถให้ความร้อนในระยะยาวและมีประสิทธิภาพได้ หากข้ารับช่วงต่อไม่ทันก็เกรงว่าลูกของท่านจะไม่เกิดใช่ไหม เคิร์ตซึ่งยืนอยู่ด้านหลังวินเซนต์อดไม่ได้ที่จะดูตกใจเมื่อได้ยินเช่นนั้น วินเซนต์บอกเคิร์ตอย่างละเอียดเกี่ยวกับธุรกรรมทุกครั้งระหว่างเขากับวิลสัน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดถึงความลับใดๆเกี่ยวกับวิธีการสืบพันธุ์ของเผ่าพันธุ์มังกร เคิร์ตไม่เข้าใจเลยวินเซนต์รู้ได้อย่างไร ความอยากรู้อยากเห็นของแรนดัลไอก็ถูกกระตุ้นในขณะนั้นเช่นกัน เขาก้มลงเล็กน้อยแล้วถามด้วยน้ำเสียงทุ้ม บอกฉันสิคุณรู้ได้อย่างไร วินเซนต์ดมไข่มังกรในมือของเขาแล้วพูดว่า คุณควรรู้ว่าฉันเป็นพ่อค้าวัตถุดิบจากเผ่ามังกรที่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับมิสเตอร์วิลสัน ดังนั้นฉันจึงคุ้นเคยกับเลือดของมังกรไฟมาก ฉันพบว่ามีกลิ่นเลือดของมังกรไฟที่ฉุนมากบนไข่มังกรนี้ ดังนั้นฉันจึงเดาได้สั้นๆว่าเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมมันถึงอยู่ในตลาดซื้อขาย ฉันเชื่อว่าพ่อค้าวัตถุดิบเผ่ามังกรก็ทำตามคำสั่งของคุณเช่นกันและริเริ่มที่จะรอฉันอยู่ที่นั่นใช่ไหม แรนดัลไอซึ่งมีสีหน้าจริงจังอยู่เสมอ จู่ๆก็เผยรอยยิ้มออกมาเขาพยักหน้าและพูดว่าถูกต้อง เนื่องจากคุณกับวิลสันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ฉันเดาว่าคุณคงมีเลือดมังกรไฟจำนวนมากติดตัวอยู่ ดังนั้นฉันจึงอยากทดสอบว่าคุณยินดีช่วยฟักไข่มังกรหรือไม่ ในท้ายที่สุดฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณไม่เพียงแต่มองเห็นความตั้งใจของฉันเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการยิงที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย ดูเหมือนว่าคุณจะโดดเด่นมากว่าที่วิลสันเคยอธิบายไว้เสียอีก หากคุณยินดีช่วยฉันฟักไข่มังกรคุณสามารถร้องขอใดๆได้เลยฉันสามารถทำอะไรเพื่อคุณได้ วินเซนต์ตกตะลึง จากนั้นเขาก็พูดว่า ฉันมีศัตรูมากมายดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะสามารถช่วยฉันได้ครั้งหนึ่งในช่วงเวลาที่ตกอยู่ในอันตราย ตราบใดที่คุณสามารถมั่นใจได้ว่าฉันจะหลบหนีได้อย่างปลอดภัย ไม่เป็นไร นอกจากนี้ฉันยังต้องการเลือดมังกรน้ำแข็งของคุณด้วย ตอนที่ 589 เลือดมังกรในมือพร้อมที่จะร่าย หลังจากได้ยินคำขอของวินเซนต์แรนดัลไอก็เงียบไป2วินาทีจากนั้นเขาก็ถามอย่างสงสัย คุณเป็นพ่อค้าวัสดุของเผ่ามังกรอยู่แล้วและกำลังทำงานร่วมกับวิลสัน ฉันเชื่อว่าคุณจะได้รับเลือดมังกรจากเขาเพียงพอแล้ว ทำไมคุณถึงยังต้องการเลือดมังกรของฉัน วินเซนต์เกาหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า ฉันได้แค่เลือดมังกรไฟจากมิสเตอร์วิลสันเท่านั้น แต่ในฐานะพ่อค้าฉันไม่แน่ใจว่าลูกค้าของฉันต้องการเลือดมังกรชนิดใด ดังนั้นฉันจึงหวังว่าจะขยายผลิตภัณฑ์ของฉันให้มีความหลากหลาย แรนดัลไอเข้าใจทันทีและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นฉันก็ยอมรับคำขอของคุณ ฉันจะให้เลือดมังกร1ขวดแก่คุณและจัดพิธีกรรมให้คุณด้วย ในอนาคตหากพบเจออันตรายสามารถเรียกข้าผ่านพิธีกรรมได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนฉันจะรีบไปหาคุณทันทีแต่ฉันจะตอบสนองต่อการอัญเชิญดังกล่าวเพียงครั้งเดียวเท่านั้น วินเซนต์พยักหน้าด้วยความพึงพอใจอย่างยิ่งและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วท้ายที่สุดแล้วฉันไม่ใช่คนที่ชอบสร้างปัญหา แรนดัลไอส่ายหัวอย่างไม่ผูกมัดและพูดเบาๆ บางทีคุณคงไม่รู้ว่ามังกรทุกตัว นอกเหนือจากความสามารถทั่วไปของเราแล้ว พวกเราบางคนก็มีความสามารถพิเศษด้วย เช่นฉันเห็นธรรมชาติของบุคคลได้ชัดเจน ในสายตาของฉันคุณเป็นคนที่มักจะก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายและสงครามรอบตัวคุณ แต่ก็มีความหวังและสันติสุขอยู่กับคุณเช่นกัน แม้ว่าทั้งสองจะขัดแย้งกันมากแต่ก็เป็นการพิสูจน์ว่าคุณถูกกำหนดให้เป็นคนพิเศษ วิลสันเป็นผู้ชายที่อารมณ์ไม่ดีมาก หากเขาเต็มใจที่จะช่วยคุณต้องมีบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับคุณ วินเซนต์พยักหน้าเล็กน้อยและพูดอย่างช่วยไม่ได้ ขอบคุณสำหรับคำชมของคุณหากไม่มีคำแนะนำเพิ่มเติมฉันควรออกไป จากนั้นแรนดัลไอก็หยิบขวดที่เต็มไปด้วยเลือดออกมาแล้วมอบให้วินเซนต์พร้อมกับพิธีกรรม เขาเตือนว่าลูกของฉันกำลังจะเกิดเร็วๆนี้ดังนั้นคุณต้องเก็บมันไว้กับคุณตลอดเวลาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและให้ความร้อนเพียงพอ หากคุณเผชิญกับอันตรายใดๆคุณต้องมั่นใจในความปลอดภัยของมันแม้ว่าคุณจะเสียชีวิตก็ตาม ไม่เช่นนั้นฉันจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อแก้แค้นคุณ วินเซนต์ยิ้มและไม่ได้คำนึงถึงคำขู่ของแรนดัลเลยเขายกไข่มังกรในมือขึ้นแล้วโบกมือให้แรนดัลไอ จากนั้นเขาก็หันไปจากไปพร้อมกับเคิร์ต ขณะที่เดินไปตามถนน เคิร์ตก็ถามอย่างรวดเร็วว่า นาย วินเซนต์คุณรู้เมื่อไหร่ว่าไข่มังกรจำเป็นต้องฟักออกมา ทำไมไม่บอกฉันล่วงหน้าล่ะ วินเซนต์เดินเบาๆและเขาพูดด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย ในตอนแรกมันเป็นเพียงการคาดเดาแต่เมื่อสิ่งต่างๆพัฒนาขึ้นฉันก็สามารถมั่นใจได้มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้พบกับแรนดัลไอฉันจึงมั่นใจอย่างยิ่งว่าความคิดก่อนหน้านี้ถูกต้อง เคิร์ตอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวอย่างต่อเนื่องเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาตอบว่า แล้วถ้าคุณเดาผิดเราสองคนจะไม่ตกอยู่ในอันตรายตอนนี้หรือ วินเซนต์พยักหน้าและกล่าวว่า ใช่ถ้าฉันเดาผิดเราสองคนจะต้องเริ่มสงครามกับมังกร ในเวลานั้นไม่ว่าเราจะถูกฆ่าหรือเราสองคนจะสังหารมังกรได้สำเร็จ หรือโลกนี้จะถูกทำลายในการต่อสู้ พอคิดดูแล้วเชื่อว่าโอกาสชนะเรายังสูงมากยิ่งกว่านั้นเมื่อเราทะเลาะกับแรนดัลให้ฉันจะมีเหตุผลที่ถูกต้องที่จะยอมรับไข่มังกรนี้ แทนที่จะทำตัวเหมือนพี่เลี้ยงของเผ่าพันธุ์มังกรเหมือนตอนนี้ หลังจากที่เคิร์ตฟังการวิเคราะห์ของวินเซนต์ เขาก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความชื่นชม ปรากฏว่ามิสเตอร์วินเซนต์ได้ทำนายสถานการณ์ต่างๆแล้วและได้เตรียมการล่วงหน้าด้วย ฉันชื่นชมคุณจริงๆ วินเซนต์ยิ้มเล็กน้อยความสามารถของเขาในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆล้วนสะสมมาจากสนามรบพวกเขาคือไพ่ใบสำคัญที่ทำให้เขาพลิกมุมได้หลายครั้งในยามยากลำบาก ทุกคนคงจะประหลาดใจหากได้ยินเขาพูดออกมาดังๆ เคิร์ตเห็นว่าวินเซนต์ดูเหมือนจะเดินบนถนนอย่างเด็ดเดี่ยว เขารีบถาม แล้วเราจะทำอะไรต่อไป วินเซนต์มองไปรอบๆและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม เดิมทีฉันไม่ได้วางแผนที่จะอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้เราต้องหาบ้านที่ซ่อนอยู่เพื่ออยู่อาศัย ฉันหวังว่าเราจะมีคริสตัลสีแดงเพียงพอที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ เคิร์ตถามด้วยท่าทางงุนงง เราต้องรอที่นี่3 วันก่อนที่เราจะออกเดินทางสำรวจซากปรักหักพัง จำเป็นต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยตรงหรือไม่ วินเซนต์พยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง แน่นอนแอลมันสำคัญมากสำหรับฉัน เคิร์ตถามว่าทำไม วินเซนต์ยิ้มให้เคิร์ตและพูดด้วยใบหน้าลึกลับ เพราะสิ่งที่จัสตินสัญญากับฉันก่อนหน้านี้จะต้องสำเร็จในที่สุด เคิร์ตเกาหัวแล้วถามว่ามันเป็นบ่อเลือดได้ไหม วินเซนต์ยิ้มและพยักหน้าจากนั้นเขาก็ค้นหาบ้านที่เหมาะสมบนถนนต่อไป นับตั้งแต่ที่เขาได้รับผลไม้ป่าวิญญาณจากร้านประมูล จัสตินก็ยุ่งอยู่กับการซ่อนตัวอยู่ในร่างของวินเซนต์เพื่อซ่อมแซมอาการบาดเจ็บของเขา นอกเหนือจากการเตือนวินเซนต์เกี่ยวกับหัวใจของเต่าดำแล้ว เขาไม่ได้ริเริ่มที่จะพูดอีกต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับแรนดัลก่อนหน้านี้ จัสตินก็เตือนวินเซนต์ให้ขอเลือดมังกรน้ำแข็งจากแรนดัล นั่นเป็นเพราะมันเป็นวัสดุชิ้นสุดท้ายที่จำเป็นในการสร้างบ่อเลือด เดิมทีวินเซนต์คิดว่าการรวบรวมวัสดุที่จำเป็นในการหล่อบ่อเลือดจะเป็นกระบวนการที่ยาวมาก แต่เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะสามารถรวบรวมวัสดุทั้งหมดที่โรงแรมได้ โดยธรรมชาติแล้ววินเซนต์จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดทั้งหมดของจัสติน ในขณะนั้นตราบใดที่พวกเขาพบบ้านที่เหมาะสมวินเซนต์ก็จะสามารถได้รับบ่อเลือดที่ตรงกับความแข็งแกร่งของกฎเลือด ในที่สุดวินเซนต์ก็มาหยุดอยู่หน้าถนนที่เงียบสงบมาก พวกเขาอยู่ที่ชายขอบของโรงแรมและอยู่ห่างจากใจกลางเมืองที่พลุกพล่านมาก มันเหมือนกับชานเมืองมันก็เหมือนกับสลัมที่ผู้ลี้ภัยอาศัยอยู่ บ้านทุกหลังถูกสร้างขึ้นด้วยกัน พวกเขาไม่สามารถปกป้องพวกเขาจากลมหรือฝนได้ สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นที่อยู่อาศัยทางทฤษฎีเท่านั้น เคิร์ตส่ายหัวแล้วพูดว่า นายวินเซนต์โครงสร้างบ้านที่นี่แย่มากจริงๆ ถ้าเราอยู่ที่นี่ฉันกลัวว่าเราจะไม่สามารถซ่อนความลับใดๆได้ วินเซนต์จ้องมองที่ถนนตรงหน้าเขาแล้วพยักหน้า ใช่สภาพแวดล้อมที่นี่แย่มากจริงๆ แต่ตราบใดที่เราพบวิธีที่ถูกต้อง เราก็สามารถพลิกผันสถานที่แห่งนี้ได้ เคิร์ตมองวินเซนต์ด้วยความประหลาดใจและพูดด้วยความมั่นใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ จู่ๆวินเซนต์ก็เริ่มสนใจและพูดกับเคิร์ตว่าคุณอยากเดิมพันไหม เคิร์ตพยักหน้าอย่างมั่นใจและพูดว่า แน่นอนฉันไม่มีโอกาสแพ้ วินเซนต์ยิ้มเล็กน้อยจากนั้นหยิบการ์ดที่ยังมีคริสตัลสีแดงเหลืออยู่200,000อันออกจากกระเป๋าของเขาออกมาเขาพูดเสียงดังว่า ฉันอยากซื้อบ้านที่นี่ตราบใดที่ทุกคนเต็มใจที่จะจากไป ฉันก็ยินดีที่จะแบ่งคริสตัลสีแดง200,000อันของฉัน